โดนแน่ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปากวนด้วย จังหวะที่มันตกลงจึ๊กอ่ะเอาเลยเนี่ยกินอย่างเงี้ยเอาเลย เห็นไหมอ่านทุ่นไม่ขาดอ่ะ โดนแน่ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปากวนด้วยโอ้โอ้ทนนะครับทนนะครับทนนะครับโอ้ ทนนะครับ มาแล้วครับปลานิลใหญ่ เข้ามาเยอะๆใช่ไหม <laughs> โอ้ปัก กินสักสองขอเลยนะครับนี่เบ็ด ครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับตัวแรก ได้ไปหลายตัวนะครับแต่มันเล็กตัวนี้ใหญ่นะครับ ใจเย็นใจเย็น จังหวะที่มันตกลงจึ๊กอ่ะเอาเลยเนี่ยกินอย่างเงี้ยเอาเลย เห็นไหมอ่านทุ่นไม่ขาดอ่ะ โอ้กินดีเฮ้ย ว่าย
เด็ดหลุดพอดี
ซ้ายขวาซ้ายขวาได้แต่มองนะครับตอนนี้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นเหยื่อยังเหลืออยู่ ลงจื๊บเอาเลยนะจังหวะนี้ถ้ากินเนี่ยเต็มแน่ เอาเลย
ใจเย็นครับ
ใจเย็นอีกอะ เนี่ยกินละตอนนี้กินละอย่างเงี้ยกิน สรุปคือไม่ดูของตัวเองละ <laughs>
ให้ทุกคนเลย
เอาติดเสย <laughs> ว่าอยู่ ทำไมขึ้นไม่ลง อ้าวหลุดแล้วเหรอ มาแล้ว
โอ้โบโบ
เอาลงไปไหม เออ ถ้ามีปลาจีนด้วยก็ตายแล้ว <laughs> อีกสักหน่อยปลาจีนเข้าก็เรียบร้อย <laughs> ไม่เรียกใช่ไหม <laughs> ที่เราสับไม่โดนเนี่ยผมว่าใช่เลยนะ <laughs> โอ้ โอ้ยเกี่ยวใต้คางอีก โอ้ย <laughs>
ยังอยู่
กระโดดออกไหม มีโอกาสสูงมาก
บอกเก็ตแล้วบุนะ อ๋อไปอัดบอก ตื้น
ฮะ
ตรงหน้าพี่มันตื้นครับ
ตื้น
ครับ
ลึกกว่า
ไม่ครับตรงนี้มันนั่นเลยตรงนี้ยังลึกครับ
ตรงนี้ลึก
ครับมาทางนี้
ลองดูของพี่พี่ปล่อยสายยาวกว่านะ แล้วก็ทุ่นพี่อยู่ใกล้กว่ามันยังลึกกว่า แสดงว่าฝั่งพี่ลึกกว่า โอ้ย อะไรวะ ใจร้อนหรือเปล่าไม่รู้ เออ โอ้ตายตายตายไม่มีฝีมือแล้วอย่างนี้ <laughs> ฝีมือหาย <laughs> โอ้ยตายละ
ตัวไม่ใช่เล็ก
ปลาใหญ่นี่แหละแต่เราอ่ะฝีมือไม่ถึง <laughs> โอ้ย ปากบนด้วยได้เวลาช่างยัง ยังอีกเหรอ โอ้ปลากิโลพอดีเลยเนี่ย ปากบนด้วยสวยมาก
ขาดแน่นอนเอาไม่ขาด เบ็ดง้างเลยพี่
ง้างเลยเหรอ
เบ็ดไล่อีกแล้ว เบ็ดยังขี้ไล่
โทษนะครับโทษนะครับ อาการเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตัวเมื่อกี้หางใช่ไหมตัวนี้อะบน
บนหลัง
โอ้ปลาสวยนะเนี่ย ไซส์กิโลพอดีเลย โอ้
ตัดเอ็นกับเบ็ดไหม บ่นี่ละนี่ละ